con đẹp nó nó <laughs> mẹ thả con <laughs> hết hết mẹ chút đã đấy Ôi, <laughs> สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุขบคนสุมงสุบบดเด้อพี่น้องมามาย่างลินกับแม่ตาพี่น้องเอ้ยสรงอยู่เป็นน้ำกันงามงามพี่น้องเด่นมาพี่น้องเอ้ยใช่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งามครับสบะเบวยเด้อพี่น้องเอ้ยมีแหงใจแด่มาย่างลินแคมน้ำดูนี่งามบ่พี่น้องงามแหงเนาะพี่น้องไง ดีใจได้มาเห็นได้มาเที่ยวพี่น้องเอน้องเขาบ่มานําเฮาบ่มาย่างมานั่งอยู่แคมน้ําเพิ่ให้งามตัวอืออือดอกไม้ก็ได้พี่น้องงามบ่ามงามีใจด้นพามาลิมิม่ตากแพงใจดีใจพี่น้องอือ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุขคนเบิร์สุมองสุบอดเด้อพี่น้องเด้อวันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาลินมาสมเมืองบอกโลเนาะพี่น้องเนาะมาเที่ยวมาลินน้ำกันพี่น้องบรรยากาศดีดีงามงามพ่อแม่ก็อยู่ท่าลูกสาวอยู่พี่น้องเก็พี่น้องงามแพงดีเลยพี่น้องไม่ต่างเลยดีใจที่พี่น้องพามาย่างลินกันว่าผู้ใดเพื่อนเห็นท่านได้เห็นแล้วกับเพว่ากันเนาะพี่น้องเนาะท่านได้โบเห็นก็เบิ่งไปน้ำกันพี่น้องไม่ต่ากับโบเห็นดอกกะหักก็ซิมาย่างลินในหลังกับ เงาดอกแถวนี้พอบกโดก็มาหลายเทื่ออยู่แต่เมต้าบ่ได้มาย่างหั่นน่ะพี่น้องบกโดเด้อพี่น้องเด้องามบ่นี่นี่ล่ะดอกไม้เจ้าก็งามเห็นบ่พี่น้องย่างไปนำตัดย่างเลาะย่างส่งพี่น้องเอ้ยคนก็หลายเจ้าก็มาย่างลิ้นเนาะพี่น้องเนาะฮะอุ้ยนี่ขพี่น้องเอ้ยย่างอือ งามบ่พี่น้องคักบอน้องสาวน้องสายก็นั่งทายกุ้งแหละเพื่อนบ่มานำตากระมาออ่ยคักน้องเอ้ยงามหลายเนาะพี่น้องสบายสบายตาสบายใจอ่ะอู้เด็กน้อยเขาเจ้านั่งนี่พคนเห็นบ่พี่น้องงามบ่ะอาหนังกันเบิกนังกัน คือเมืองโบกดูอเแห้งเสียดายแต่ฟ้าบดน้อยนึงพี่น้องอากาศบ่แน่นปะไรฟ้าเป็นสีบดบดคึมคมมาแล้วพี่น้องเนาะหัวพี่เจ้าก็งามงามพี่น้องเห็นปะเหร ตาละงามตึกเขาเจ้านี่นะงามเหือนงามตึกเขาเจ้าปักตึกมังเขาเจ้าน่ะงามๆเนาะพี่น้องว่าบ่นี่ก็คือแม่พี่น้องเออายลูกก็ถายไปค่อยไปเด้เฮาไปซะๆอเด็กน้อยั่นเขาจะเอิ้นเขาจะมาพี่ก็ได้เขาเจ้ากมาเขาจาบ่มาติน้องสาวเจ้าย่างแม่นเอิ้นเพิ่นจลูกสาวบ่ได้ิวงามมาายพี่ลูกเอ้ยว่าซั่นิวงามๆว่าซเห็นบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> nằm hèn cái ốc nằm nó kính ống nóng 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 แม่เพิ่นเป็นห่วงลูกห่วงเต้าเพิ่นอไอ้ลูกสาวก็ถ่ายคลิปแล้วเนอแม่ตาก็จะถ่ายคลิปมาเห็นบนง,งามแบบนิ้นะพี่น้องเนาะมันงามแบบสิเฮาก็ากถ่ายคลิป,ละปนะแม่ตาละสดมันงามนะยให้พก็แม่พี่น้องเห็นนรงกันมัน้บ้ารด,ดทำมวยสวนกันพี่น้อง

สักนบ่น้อเนพี่น้องนนี่าละงหลังกับหังทางครับพี่น้อง

กบงามงามพี่น้องคืยเย็นกายสบายใจสบายตาพี่น้องเห็ดแล้วก็ได้เห็นภาพกำงามแบบสีเน,น่ะพี่น้องเนาะ นกเขาเนานะอุย่านญาตคนพี่น้องเลยบนยญาตคนเลยนู่นีีนะขึ้ม,มาเกเจ้าขี้เหงาลิน Yeah บทยางข้าเจ้าเห็ดดอกไม้ขั้นมาตอดยำฮ้อนคือสิงามขนาดเนาะไม่ตาบูมีโอกาสได้มาอันนี้มายามหนาวกะงามซ้ำนี้ก็ดีใจละพี่น้องได้เห็นซ้ำนี้ก็นละนี่นละพี่น้องข้าจะเห็ดคักเลยเนาะบมมีชิ้นยางเขาดีข้าวเจ้ากระยางได้ยข้าวกระยางไปได้สวยยางเขาได้

เจ็บหัวก็เศร้าเลยพี่น้องเอ้ยไม่ตาค่ะไหนมาเหตุมาสิ kệ phải cả cho mẹ bựng cái người ta hại con tí <laughs> bỏ đỏ cho ơn đỏ nhìn vào cái nón nhìn phim mẹ ơi có cuối phải cho cả tải nhằm nào nhau nhau

ອອນພີ່ນ້ອງงາມๆต้นມຍາເຈົກດາຄັກອີນ້ນອກເນະงາມๆນ ไปเฮ็ดแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยอืมแม่ก็ยืนถ่าลูกสาวอยู่ขะเจ้าก็พามาพาหยังขะเจ้าก็มาลินเนาะนี่บ่ขเจ้าย่านต้นกล้วยขเจ้าตเห็นบ่พี่น้องขเจ้าเอาหญ้ามาสเอาหน้าอ้อมไว้ไปเฮ็ดคักเนาะ่นเอ้ ดีใจแล้วน้องนุงพามาย่างลิ้นกะมีแหงใจน้อยนึงนะพี่น้องอยู่แต่เหงื่อแล้วแต่บอเก้าหลายมันกะจังไดเนาะพี่น้องออกมาย่างลิ้นกินอากาศแบบสิกับมีแหงไปน้อยนึงแบบสิ้นะพี่น้องเ้ยอ๋อนนี้เด้อพี่น้องเด้อแม่ตาก็ขอจบคลิปไปสำนี้แหละพี่น้องเลยพอกันไ่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ตาก็ขอเกล้าคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยไปแล้วไปละพี่น้องเอ้ยโชคดีร่ลำรวยอยู่ดีมีแหงเบิร์ดทุกูทุกคนเด้อพี่น้องร<แ>ักก่ออแม่ขน,อน้อนยมันไครไอ้หน่วย,ยบอกวัก อาท่นี่เดีพี่น้องเดิมบกเข้าใจจากแม่พี่น้องอย่างเบิกขาเจ้าขี่สิงซาผลพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องโชคดีร้ำรวยอยู่ดีมีเฮงความเจ็บจะได้ความไข้จะมีพี่น้องเอ้ยไปแล้ว